สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้สนางกำลังสิพากันออกแต่เฮือนเด้อพี่น้องสิไป คำคูณใหม่เฮือนพอวันเออบ่แม่นห้าน <laughs> คำคูณห้านเปิดใหม่แม่น้อยพอวันเด้อพี่น้อง มื้อนี้สนางก็เลยหยุดแล่นโดยสารสิพากันไปคำคูณห้านใหม่เพิ่น บ่าวอุ้มแหน่น้องใหม่น้องมิวพากันไป น้องใหม่น้องมิวพากันนั่งหาในรถนะ
สบายดีจ้าป้าลุง
ไปไสลูก
ไปเรียนลุงหวาน
ไปคืนห้านใหม่ไปคำคูณละเลาะลูกเนาะ
โดย
ไปวันนี้เราก็พากันไปเลยพี่น้อง อันนี้เรากำลังพากันเดินทางออกแต่เฮือนนะพี่น้อง บ่าวอุ้ม
นี่พี่น้อง
<laughs> รถยนต์แล่นรถ น้องใหม่น้องมิวนั่งอยู่กับเปทางหลังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่เข้ามาในเพิ่นนอนอยู่อู่บ่ ก็นอนอู่หยอกกันหลินอยู่ นี่เราก็ได้มาฮอดเลยเด้อจ้า ลุงวงประตูเพิ่นก็มาฮอดแล้ว
เป็นรถนอกล้มเลยแท้
เธอ ประตู <laughs> ปากกาหน้า
เฮ้ยไปนี่ดีไหม
เด้
เออ
หยุดแล่นรถมานี่มาค้ำคูณห่านใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะวง <laughs> เอามาล้างบ้านก่อนเพิ่นเห็นยังแน่ แล้วละบ่ทางหลังนี่ฮะ มาซะดีกว่าบ่มา
สบายดี
เจ้าก็บ่เป็นรองไปคนสาวก็ได้ เนาะ
คอยมาคอยมาสวยยัง
มี
ใครจะคนเลย
ปฏิหันมาครบหน้าครบมาก่อนเลยค่ะเรียนคิวกันเขาซื้อของคนละพันสองพันไหนเอาโชคเอาหมาน
ได้ได้เด้ผู้ที่ซื้อก่อนเนี่ยได้ เด้ผู้ที่ซื้อนี่ฮะเด้เด้สองกับน้องเนี่ย
เอาลังเข้าเด้อมื้อนี้คนเต็มห้าน
ไปเลยไหมลูกไปซื้อ
เข้าได้เฮงเฮง
ไปเลือกขนมไป ไปซื้อขนมไป ไม่น้อย
มามา มาน้อย
ไปพายกระเป๋าใหญ่ๆเปิดห้านใหม่ <laughs> ไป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 ซื้อขนม
เจ้าขนมถุง
มันนี่เปิดห้านใหม่คำคุณคำคุณคำคุณนู้นขึ้นให้เฮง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 
อย่าไปเอามาจองเอาเปิดไว้
สร้างแก้วขึ้นสู่หงคำติมื้อนี้
ฮะ
ว่ามื้อนี้สร้างแก้วขึ้นสู่หงคำบ่
เออ
วันศุกร์
วันศุกร์แม่นละ ไปไปเอาน้องมิวเลือกลูกซื้อขนมซื้อขนม
ซื้อข้าวต้มขนมเด้อบ้านนี้
มาเด้ น้องใหม่กับน้องนัดก็จนอยากซ้ำกันเลย <laughs> อันนี้พี่น้องที่ซ้ำแล้วป.3
มามาตะแปง
มาเรียนคิวเรียนคิวนะน้อย
ไม่ได้ขนมเลย
เอาเลยแม่เอาเลยแม่เอาเลยแม่
มาน้องตู้มา
เรียนคิวซื้อขนมไหม
ซื้อ
โดยเอาเอาลูกเอา
ขนมอันนี้
เอาละให้ป้าน้อยไล่ให้ลูก
น้องนัดขายนะลูก
ไปเอาน้ำ
มาเอ็มมา
เออเอาเอาเอาน้องมิวได้ยังแน่ลูก น้องมิวได้ยังแน่จากอันสามอย่าง
ใหม่แล้วก็จะเอาข้าว
เออให้เอาใหม่เอาลูก
ขนมยังตู้
เออไล่ดูป้าน้อยเท่าไรป้าน้อย
ตั้งแต่เช้าเนาะ
2 4 6 2 12,000
12,000โอ้ยจ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อนพี่น้อง
พอตอนมาเด็กน้อยไล่
<laughs>
นั่นเลยอะไรนะ นี่นะ หาเงินทอนก่อนเด้อหาเงินทอนก่อน
เครื่องของไม่น้อยก็ยังบ่ทันหลายเด้อพี่น้อง คอยจัดแจงเขาเทละเล็กเทละน้อย ขายดีๆเฮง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  หน้าทางทำเลก็ดีได้หน้าทางกะ
หน้าทางก็ค่ะ
จะได้ไม่น้อยก็เห็ดจามขายทางหน้าทางนี่แหละ
แม่เราขา ขายขาไก่ใส่แป้ง
แม่ไซเพิ่นซื้อซอยลายนะพี่น้อง
พี่น้องได้ไปได้
คือพอล่างถ้วย
มีครบเรียงมีครบเรียงมีทุกสิ่งทุกอย่าง
โอนเพิ่นก็มาซื้อ
มีทุกอย่างมาได้เลย
อัน2,000น่ะล่ะ
ให้กายมากายก็แวะอุดหนุนแม่น้อยพอวันในเด้อพี่น้อง บ้านไก่เฮือนเคียง
ใส่เจ็ดเป็น17
1,100ขนมหมดเด้อ
19
ขนม นมอลพัน เออแม่นบ่ เด้นมอมเด้อนี่นี่นี่ บ่แซ่บได้นะมันอยากส้มๆได้ อันนี้บ่1,000นี่เด้2,000อันนี้
ใจดีในพันหนึ่ง
อมยิ้มเด้อ่อนทางในอยู่เด้ มันมีหยังอะนะมีหยังทางในอะนะ
มันมีขนมเหรียญ
ขนมเหรียญ
ขนมเหรียญของ
ช็อกโกแลตฮะเด้ อุดหนุนอุดหนุน
ครบเลยเด้อหาพัน
ขอบอกขอบใจหลายๆลูกค้าเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อ
ไม่หาเข้ากันเลย
โยจะหัวห้า
โอ้ย
แม่มอน แม่มอนยังขึ้นหาแนวกินเออกินแนวบำรุง ไปตะมิว กินแนวบำรุงกันนะแม่มอนเนาะ เด็กไข่น้องนัดไข่น้องนัด
หมอนเอาอย่างเนาะอุดหนุนอย่างเนาะ ไปตามิว
คนแก่ต้องกินแบบนี้ งามเลยคนแต่งตัวมา
งาม
งามเลยงามงาม
หลอดก็หลอดอเมซอนพูดได้ค่ะ แม่นเลย
นะซื้อนมต้องแถมของอัน พ่อดู
แถมพ่อดู
เกียร์น้อยคนนี้
มันนี่แม่มอนห้องเพลงว่าแม่มอน
นมมันม่วนเยอะเลยเลย
นอนตาย ใต้นอนไงว่าสิบายมันแล้วว่าสิบายให้มันแล้ว
เก่าเด้อนี่น้องเด้อ
เราก็
มวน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 
มวนมาพี่น้อง
เด้ลูกค้าก็มาซื้อซอยเด้อพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก็มาซื้อเรา
เราเลยเนาะ ไปบ่โอ้
ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อ
น้ำเก่าเด้อ
โอ้ยเนาะ มันบ่มีอันหมอลำพญาหน่อยตอบกันเนาะกันจากลำพญาหน่อย
ต้องหาคู่ลำพญาหน่อยเนาะ
หมอลำขาดอะไรสั่ง
ขาดผู้ชาย
หมอลำขาดแกน
ขาดแคน
เออ
ขาดแกน
ตกกระโปงกระปังอะไรลำพญาหน่อยก็เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่ามวนได้
เอ๊ะ
เสือกระปีน ยกเงินออกมา
โอ้ ให้ครับให้คูณ50,000พี่น้อง
ทำคุณ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ค่ะ
ต่อยอด
เดี๋ยวเผาเด้อ มันก็ยังลืมกัน
พี่เอาแสเป็นบ่
นะ ตกลงกัน
โอ้โห
ไอ้ความกันโลด
บ่ แม่นแม่นเอา
อันนี้แม่บ้านกับคำคูณ
หาคำคูณเด้ อ
นี่มีมันกับคำคูณ50,000 บาทได้พี่น้องเด้อ
โอ้ยขอบคุณขอบใจมาสุขุทุกคนเด้อขอบคุณไอ้หมอนหลายๆขอบคุณ
50,000 กีบ
50,000 กีบ 50,000เด้อมีใบ50,000พี่น้อง
ลุงมนเด้อ
อ่ะ
มาล่ะ
คำคูณโอ้ยขอบคุณขอบใจ
คำคูณคำคูณ
ของพวง2 ล้านบาทได้พี่น้องเด้อ
สาวมาสาวมา คำคูณคำคูณ
สาวพันสาวมาสาวมา
ขอบคุณขอบใจ สาวมาสาวมาสาวพันกันเลยเนาะ
สามาสามา
ทำบุญเด้
ขอบคุณ
สามา
อมาเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อให้คำให้คูณหาเอากันได้
ให้เฮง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 เนาะแม่บ้านเนาะ
ซื้อได้ขายมานเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นร่ำรวยเงินบาทไหลมาดอลลาร์ไหลเข่าเด้
เฮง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 
อ นอนรับได้เงินหมื่นตื่นเงิน
ให้เราล้ำมื้อนี้เราสิล้ำมื้อนี้
ลำ
ตื่นมาได้เงินแสนแบมือมาได้รับแก้วมันโศกโศกลาภอย่ามาโศกให้มาพานมันให้มาเบียดให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เอาโชคโชคมานมานมาเนี่ย สาธุ สาธุให้เฮงเฮงเด้อส
ให้เฮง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 เนาะ
เฮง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 
าธุ ให้พร ต้องย้ายมาเนี่ยนะ
นี่สนางขอลาคลิปไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์
ยังกระดาษจนเจ
<laughs> กดแชร์
จ้า
กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย